มันเป็นผีที่น่ากลัวมวนมึงเล่นแล้วมึงมึงกรีดแตกแน่
เหรอ
อืม
กูหู้ละ
ไปแน่
แต่กูแพ้ บ้านเขาเล่นจบโอ้โหแม่งดูเป็นคนเลย
เฮ้ย
กูหลอนแต่ตัวละครแล้วไอ้เหี้ย
เจ๊
โอ้ยเหี้ยหน้าตาแม่งน่าตกใจหน้าตา
เหี้ยเอ้ย
ตัวละครเป็นคนกูปิ๊ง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 
เฮ้ย
ไม่เล่นแล้วบะ
กัปตันกัปตันกัปตัน
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
กูปิ๊งกูปิ๊ง
ไหนอะ
ภาพภาพคือเป็นขาวดำเหรอ
เออขอด
ไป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 อยู่ห้องนี้ไปไปไหม
ทำความสะอาดดาดฟ้า
ไปพีเลย
กูปิ๊งเนี่ยโคตรปิ๊ง
ำตอนนี้เรากำลังล่องเรือไปแอฟริกานะครับ
ฮะ
ฮะ
ไปพี่จ๋า Let's go Let's go
แอฟริกา
ทำความสะอาดและปรุงอาหารปรุงอาหารอะไรกันนั่น
กูปิ๊งอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นซูวิ่งแบบไม่คือแจ็คสันอ่ะ
ตันเริ่มเลยสีลองละ
ใครใครเป็นไอ้ไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนนี่ใครอะ
กูเองนายเย็ด
เชี่ยอ้วน
ไอ้เหี้ยอ้วน อ้วน
ตุ้ยยศดีกว่า
เฮ้ยมันอินโอซีเหรอเลซี่
พูดแบบนี้กู
อันนี้บาฟิล์มตัวแต่ชีวิตแต่เนี่ยโอซีโอซี
มันอินโอซี
เอ้ยบ้าบ้านประตุยวะ
กูกูเต้นกูตุ้ยแต่นี่
แม่นบ้านอะไร
เอ้า
บ้านในมือกัน
กลัวผีอะ
เดี๋ยวมัน กลัวผีหน้านิ่งเลยวะ เนี่ยบ้าบ้านบนเนี้ย
อือกูกูกูถูกปืนอยู่
อ๋อแม่นดีวะ
First, first, give first,
ไอ้อย่างละ
give the deck a good scrubbing, and then whip up something tasty for our bellies.
ภาษาคุยนี่ มันเหมือนมีมันมันน่ากลัวตรงไหนวะ
มันเริ่มเลยไง
เนี่ยมาเริ่มดิ
เนี่ยนะมึงหัน
เนี่ยเนี่ยอ๋อเนี่ยได้ละสีทำความสะอาด
วันนี้เป็นวันแรกของการเล่นเรือฉันหวังว่าผู้เริ่มต้นจะเป็นคนฉลาดตอนกลางคืนฉันได้ยินเสียงบางอย่างที่อาจจะเป็นดุได้ไหม
อ่า
อ่า
ล็อกประตูแล้วล็อกประตู
กูอยู่นี่แหละไอ้สัตว์
สู่มันบอกคือทำความสะอาดสู่ฝั่งนี้ก็มาทำความสะอาดเนาะ
เจ็ดหมดแล้วนะ
ไหนวะ กูเองกูเองกูเอง
ทำแล้วเจ๊
ทำละทำละ
ใส่ไม้กวาดกลับมาฮะ
มาที่ห้องไม่กวาดนะ โอเคเนี่ยเหรอ โอเค
คุณกำลังทำงานได้ดีทำได้ดีต่อไปตรวจให้แน่ใจว่าไฟของเราจะคำรามด้วยโอเคทานหินทานหิน
อยู่ไอ้นี่
ฮะ
กุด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 
กุดกุดอะไรคือกุด
เอ็มเฟมนะอยู่
ไอ้ยังเอาไม่กวาดกูดิน
อ๋อ กุดกุดคือตักครับกุดคือกุดคือตัก
กูตัก
มีหลามมันต้องมีหลามแล้วบะ
เออตักเสร็จแล้ว Take to the high เพราะแป๊ดเลย
คุยกับกัปตันไปไปไป let's go let's go
สวัสดีครับเปิดตั้มกัปตัน
นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของคุณอีกต่อไป
เอ้า
คุณสามารถพักผ่อนหรือบันเทิงตัวเองได้ตามที่ต้องการโอเคฉันออกไป let's go
เด
เอ็กเดย์
เน็กเดย์วันต่อมา
วันกูก็ตีน้อยเหรอเพื่อน
วันแรกบ่มีอย่างแต่ว่า
โอ้กูสะดุ้งไอ้อ้วน
กูนี่อ่ะไปละ
เฮ้ยไปแล้วกูขอนอนอยู่ในห้องอ่ะกูขี้เศร้าอ่ะ
เฮ้ยครับ เขียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอูงานอูงาน
You're up bright and early.
คุณตื่นเช้าแล้วดาดฟ้าต้องทำการทำความสะอาดอีกครั้งโอเคไป let's go ทำความสะอาดนะครับพี่น้อง
มึงต้อง
อย่าไปกวาดมาไอ้พวกขี้เกียจไอ้ซาด
มาเด้อ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรือเรือติตักเรือติตักนี่เนี่ย
Go to under ไปยังไงอ่ะไปครับ
มันบอกว่า
ต่อไปทางเรือ
ไปใต้ดาดฟ้าและนำหมดฝรั่งมาสู่เห็นห้องดีเป็นปืนเป็นปืนหูอยู่ตั้งหน้าหน้าเรือหัวที่มันลงในเนี่ย
มาละ
อ๋อ
หากุ
ว่ามีแน่นอน
หากุญแจดิ
ไอ้เหี้ย
มันล็อกว่ะ
เปิดได้เลยหมดเปิดได้เลย
เปิดเลยอะ
เออกูเข้ามาละจิบหายมืดมืด
แม่เย็ดคนมืดอุ้ยกระดูก
ไฟแช็กมีแล้ว
นะ เฮ้ยของหล่นเฮ้ยกูไม่อยากเล่นแล้วว่ะ
เฮ้ย มึงว่ากูกลัวมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยกูรูปปั้นไอ้ยึดแม่ไป
โอ้โห ซาตาน ไปอย่างนี้อย่างร่นเลย
ตอนนั้นแนวไปเลย
เห็นนะ
อุ้ยกระดูกกระดูกมีแต่กระดูกกระดูกหมามาหานี่เนี่ยแต่เขาหมากินนี่
กุญแจเก็บอะไร
แล้วกูไม่กวาดฝาดอ่ะบอกป้ากูไม่กวาดฝาดอ่ะ
แน่มา มาแน่
เฮ้ย
เว้ยขวา
เชียง
สูโลหาถุงแล้วก็เก็บกดอีกดอีกดรัวๆเลย
เอ้ยแต่ตอนนี้เจ้าเลยดีกว่าเจ้าเหรอเจ้าเหรอ
เอาเขี่ยคนมืด
เก็บมาแล้วนี่อันไปกูไปสองคนเดียว
เกี่ยวกับ
กูกดตัวอีเก็บแล้วนะ
โอ้ยตกใจตัวเองว่ะ
เดี๋ยวกูกูมันมีอะไรแรงๆอยู่
โอเคกูเจอมึงกูเจอมึงทำอะไรใจวะ
เฮ้ยเมื่อกี้มีปุ่มอยู่วะตาฟาดไปซะเฮ้ยเสียงขี้อะไรวะ
<laughs>
นี่เสียงขี้อะไรวะกล่องนี้เปิดได้วะเอามันฝรั่ง
ไหนมันฝรั่งบ้านป่อมันฝรั่งอยู่ในไตนี่บ้างง่าวไออยู่มันคิดอะไรอยู่ไอ้กัปตันแม่เย็ด
มึงบ่ลงมาเก็บเองใจกู
เขารู้มันไปเขารู้มันน่ะ
กูขับเองก็ได้กูขับเองก็ได้
กูบ่ฮู้อยู่ไหนนี่
นะเขาบอกกูสี่คนรู้มันนะลองลองปิดไฟหมดเหรอลองปิดไฟหมดเหรอ
รอมาที่อะไรเฮ้ย
มืดปั๊บอะ
เฮ้ย
หายอยู่ไหนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
ยัง
อุ้ยอุ้ย
กระตากใครวะ
เก้าโอเค
ทำใจกับเขา
ทำไมวะนี่ไงหม้อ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 
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
โอ้ยสูจะปิดเปิดเปิดได้ประตูนี่
กูอยู่ห้องครัว
บอกฟิล์ม
ฮะอ๋อโอเค
ล็อกล็อกล็อก
เฮ้ยมึงจะเล่นน้ำเชี่ยเลย
เจ็ดวัน
เต้
ชิปหายแล้วมึงกูจะอยู่ในนี้ตลอดไปและไม่ออกไปอีกไหนเลย ยังเพิ่มเกิดเหตุการณ์ไอ้เหี้ยสูทานมดบันไลเหรอกูหูละวันนี้เขายี่ยัง
เดี๋ยวนี่นะ
We need more coal.
เราต้องการถ่านหินมากขึ้นจากด้านล่างหยิบบางอย่างแล้วโยนมันลงไปในไฟก่อนที่คุณจะตีหญ้าแห้ง
กูจะลงจะลง
กูปักกอลำอยู่หลุมกี้จะลงไปอยู่กะ เมื่อกี้กอลำยืนบนนี่คุณ
มามา
เอ้ยเอ้ยยังอยู่
เออ
อ๋อแมว
นี่แหละบแว่น
แมว ฐานอยู่ไหนโอ้
เกมมัน
แม่งสเตมิน่าแม่งเลือดลดอย่างน้อยมั่วกะเออเพิ่มอย่างน้อย
เออ เออเก็บละจุดตรงนี้อ่ะฐานเออเก็บมาเลย
มันกำน้อยอ่ะ
มาบ้านลูก
บ้านไปอ่ะ ขึ้นมาก่อนเฮา
โอ้ หาได้ทานแล้วหาขึ้นมาแล้ว
มาวางจะได้เอาถ่านมาวางจะได้ปะ
นี่ไง แล้วก็ตักเนี่ยเหมือนเดิม
เอาไงวะ
ใครก็ได้ไปพอต้องหนอกคนนึง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้ได้ได้กัปตัน
You're not afraid of the dark, huh?
คุณไม่กลัวความมืดเหรอเอาชิบหายละคืนนี้เจอแน่
Hey, time to rest up.
มึงยืนครับพี่
มึงถามกูก่อนก่อน
เอาแล้วสูเขาเจอผีคืนนี้
แม่งตื่นต่อ
โอ้ยยัง
ว่าไป
เมื่อคืนเนาะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปไหนอ่ะ
เฮียน้ำเหี้ยพี่
น้องต่อต่อน้อง
นอนนอนนอน
นอนเถอะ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 ขอละนอนเถอะไอ
ต่อ
รับแต่แต่คือกูเนี่ยยัง เฮ้ย
อุ้ยเสียงวะ
เฮ้ย
หัวทำไมวะหัวทำไม
โอ้ยแม่โอ้โหอย่างแจ้ง
แม่งผีเสื้อนะมาหาแปลงเป็นผีเสื้อ อุ้ยบ้านี่ไง
เฮ้ย
กัปตันก็หายกว่าแล้วเพราะกัปตันนี่เป็นผี
ใครขับเรือ
มันเป็นเกย์ ไอ้เหี้ยนี่เกย์
กว่ามันบังคับเข้าลุมนี่ละ
ฮ่าเข้าได้ด้วยไอ้สัตว์
หนึ่ง
มันอาจ
เนี่ย
สองสามรถ
กัปตันอาจจะไปเอาของก็ได้ ไป
เออไปอ่ะ
มันอาจจะบอเป็นผีมันไปเอาของอยู่
เออ เอาของเขารับอีกเอาได้สนุก
ฮันโนอยู่หน้าฮันโนเอาของอยู่ฮันโน โอเคโอเค
เดี๋ยว
ไหนวะมาหันซะหน่อย
หลังสุดเลย
What are you doing here?
ไอ้เอาอย่าง
Go get some rest.
นั่นไงมาเอาคนเดียวก็บอกบอกบา เวนนี่
What are you doing here?
เออ เดี๋ยวกูเบิร์ดเดี๋ยวกูเบิร์ดเลยไอ้เฮีย
Go get some rest.
คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ไปพักสักครู่
ว่าจะได้ โอ้ย
What are you doing here? Go get some rest.
เอาเฮีย
เฮ้ยกูหนีอะ
ใส่กูเฉย
What are you doing here?
เอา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 อยู่ น้ำเกียร์ได้ละ
Go get some rest.
กูหนีกันไล่กูอีก
ไม่อยากวิ่งเลย
สูสู
ฮะ
สู
ฮะ
เมื่อกี้สูมาหานี่
ฮะ หัน
ไอ้ยังไอ้ยัง
เมื่อกี้ยังหูอยู่ปืนมันได้ฮั่น
จ้ะ
ได้ไหนวะ
กูไม่ได้แย่งเลย
มันได้นี่
กูไม่เห็น
แม่งเมื่อกี้ยินแบบเป็นแม่งคอยเงี้ยเลย
ต้องย้อนไปดูย้อนดูคลิปอ่ะ
เราจะลงทางเล็กหน่อยแต่อย่ากลัวเลยฉันสามารถคุมทุกอย่างได้ ในขณะเดียวกันฉันต้องการให้คุณทำความสะอาดดาดฟ้าและปรุงอาหารกลางวันอีกครั้ง
มึงบ่ได้จะถึงไอ้
ไป let's go กูทำอาหารเองเพื่อนๆ
กูกวาดเอง
ฝรั่งมดมันฝรั่งมดใครก็ได้ลองไปเอาของกูเนาะ
ทีม
เอายัง
ทีมเรียกว่าฝรั่ง
ไป คนละนาทีพิมพ์ไปกูกวาดละ
ใครฝรั่งยัง
เออกูกวนมึงอะ
ฝรั่ง
อ่ะ อยู่อยู่ข้างบนจุดหนึ่งอะ
อะอยู่ตรงบันไดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเจ็บแม่
จ้าเอ๋
ไอ้อะ
ไอ้เหี้ย
ยัง ไหน อะ
หลอน
มึงหลอนกูเว้ย เฮ้ย
กูลงละ
คุณไปลง
ไปลุย
เออไปอ่ะไม่ต้องห่วงกูไม่กวาดมาสัว
อย่าสู้กับผีอะ
กูฟาดเลยแหละ
สู
เอ้ามึงอยู่ไหนกัน
ไหน
โอ้ย
เอ้า
อุ้ย
ฟาดฟาด
กูเก็บถุงเก็บถุง
ผีผี ผี
ไหน
อีกู
สูเก็บมูลขึ้นเร็ว
แม่ กูอยู่แล้วก็
ฟาด ที่กูฟาดไม่ได้ทีหนึ่ง
กัปตันมึงพากูมาที่ไหนเนี่ย
กว่าเรือผีอะเรือนี่ กูขึ้นพี่ล้ำละกูว่า
ไอ้เหี้ยป้าผีเฉย สู ห้องนี่ห้องนี่เอามาฝรั่งมาที่นี่เนี่ย
มีตั้งสี่คนบอกคนมาทั้งหมดเลยก็บ้าบ้าเงา
กัปตันมึงอะไรอยู่ข้างล่างนั่นพร้อมแปลแล้วเสร็จภารกิจของคุณแล้วหรือไม่คุณเป็นส่วนที่เหลือ เอา นอนรับบังคับคุณรับแหม
ก็ได้เออกูชอบอะไรแบบเนี้ย
ไปเด้อไปกูได้เด้อ
โอ้ไม่นะพื้นดูเหมือนเหมือนจะไม่คุ้นเคยจะไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนจริงๆสิ่งต่างๆกำลังเริ่มดูน่ากลัวขึ้นว่ากัปตัน
โอ้มันกัปตัน
ว่า
มันจ้วเขามาฆ่าแน่นอนเนี่ย
บากูหลงกับมึง
ว่า กูเจอกูแต่กูรุดไปได้นะ
มึงเออกูไอ้นี่มึงขับมากี่ปีกูถามก่อน
เออมึงเป็นกัปตันได้ไงก็นี่แหละ
เออกูขับเองก็ได้กูขับเองก็ได้ขับรถน้ำบุญอ่ะ
เรียบร้อย
โอเค ไป
เดอะฟูด
ปรุงอาหารมันเหลือก็ พวกเขามันเหลือ มันหมดแล้ว
ใครกินมะ
เฮีย
กุ้นกุ้นมาไปกินนี่
เออ เสียแล้วตัวกูตัวตัวกูเนี่ย
แม่งไอ้สามคนตุยวัดกูว่าสามคนเขาจะกิน
หูเดิมอ่ะผีมันออกจากหูเดิมมันอ่ะ
ไม่ใช่คอ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใครเล่นเครื่องเล่น
ผมมีใครทั้งนั้นอ่ะ
ผีไปบิวอย่างดีเลยเกม Roblox จริงมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
มันคือห้องมาอย่างในบัตร
หามันหามันหามันเหมือนเดิม
มันที่อย่างบัตรแปลน
ก็ โอเคขึ้นขึ้นไปแล้ว คนแป๊ะเป็นคนแรกแล้ว
แม่เย็ด แม่เย็ดไปแล้ว
ไปขึ้นมาได้กูขึ้นมาได้
No worries.
คุณบอกว่าไม่มีไม่ต้องกังวลเราแก้
We'll work it out.
ปัญหา
We should have enough coal.
สำเร็จเรา ควรมีถ่านหินเพียงพอไปเก็บไฟไว้
Go keep the fires lit.
ใส่เตาเผาสูลงมาข้างล่างเร็ว อ้าว
พวกบังคับตันกินข้าวไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปเอาถ่าน
ตู้เย็น
ลงไปแหมลงแหมไปเอาถ่าน
แบ่งแดงทานพวกกูนะ
สั่นกูเต็งกูแล้วนะมึงก็เต็งกูแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยกูลง
ไอ้สัตว์เอ้ย โมเมนต์โมเมนต์เสียงเพลงเดิมไอ้สัตว์ยังเปิดอยู่กูสะดุ้งหมด
กูว่ามึงตกใจคนรอพวกมัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ทำไมเพลงมันหลอนขึ้นวะ
ตบขวางเลยตบขวางเลยกูอ่ะ
ตายแล้ว
เฮ้ยสุ
มาเก็บไปละเฮ้ย
ยังไม่รู้มันมันไม่รู้เพื่อน
เฮ้ยขึ้นดิ อารมณ์หน้าบันไดมันหายแล้ว
เอาละ
Get some rest now.
พักผ่อนสัก ครู่ตอนนี้ฉันจะใช้นาฬิกาจากที่นี่
Take a watch from here.
ผ่อนอย่างเดียวเอา
สักครู่วะ
มึงรู้ไหมว่าอะไรอยู่ข้างล่างนั่นกัปตันกูขี่ม้า
On the night of the Sunday
แม่งกูป้าผี ป้าเดี๋ยวมันน้ำละป้าผีละลาบละ รถผับปออยู่ปืนฮัน
เฮ้ยทำไมทำไมขืนมันนักขึ้นวะมึงรู้
ปกติเนี่ย
น้ำบอมเรือบ่จะจมน้ำล่ะ
ก่อนเลยจบพอได้ไปนั่มเนี่ย
กูยอมอ่ะ
ก็ยังดีอ่ะ
แหมนายขยันเลยทีเดียวนะเนี่ย ขยันกันนะวะ
กูรู้สึกว่ากูชอบการทำความสะอาดใช่ไหม ถึงเวลาแล้วที่คุณก็จะพักผ่อน หลับ
อ๋อ
ชอบเลยชอบเลย
ชอบนี่นอนนอนนี่เอ้านอนอะไร
รับ คนนอนรับเร็ว
อ่า ก็ไปได้ เอ้ามากัปตันรับใจนะ
About this uh food dilemma.
เอ้า ตันมาอย่างนี้
You know,
อืมคุณรู้ไหมเสนอหิวในตอนท้ายของวัน
always starving at the end of the day. I might have figured it out.
ไม่อาจคิดออกมาเอ่อ
Just get some sleep.
นอนหลับแล้วแล้วมันจะโอเคแล้วอะไรเนี่ยฮะ ฮะไปงง
ไปรับ
กูบอกมันมึน
เฮ้ย
เฮ้ยมากัปตันหายไปละ เพลงเปิดแล้ว
นะ
เปิดประตูแล้ว
ตันใต้ดินของเขา
หานหมด ไปหากัปตันกันปะ
กูพูดละมันให้เราไปอ่ะเนาะ
ทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดก่อนนะความสะอาด
ทำความสะอาดทำความสะอาด
quest มันขึ้นหรอ quest บอกขึ้นนี่
มันเฮียน่ะ
จังหวัดประจำวันอ่ะกูอยากรู้อันนี้คือ อย่างวะเลือดเหรอ
quest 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 บอก quest บอกขึ้น
อ๋อเฮียนี่ว่า
มันประมาณมานี้ดิมามานี้ดิ
อ้าวอ้าว go down go down
ไอ้ยังไง
เพราะว่าฉันฉันอยากกินฉันคิดว่าฉันจะเติมเต็มความหิวของฉันได้อย่างไรฉันได้เตรียมเซอร์ไพรส์สำหรับผู้มาใหม่ที่ดาดฟ้าด้านล่างฉันจะซ่อนอยู่ที่นั่นและดูเหมือนว่าฉันจะเจอ ที่มาของเสียงเออ Let's go กดไปเลยเพื่อนๆ
กูว่ารอบนี้ต้องมีอย่างไว้กูบ่อยากนำละ
ยัง
อย่าถามกูเลยม่อนไม่ใช่กูเหมือนกัน
กูเองป่ะ
ว่ายัง
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งจิ
มันมืดขึ้นว่ะไอ้เหี้ยบ่หันอย่างเลย
สูไปพอฮูเก่าเนอะ
ตันไปไหนกับตัน
กู เหี้ย
กัปตันต้องกิน
โอ้เหี้ย
จุดเหี้ยอ่ะ
กัปตันต้องกิน
ไอ้เหี้ย
เร็วสูกัปตันต้องกิน
หายละเรือกู
ว่าไม่ต้องห่วงกูเป็นกัปตันเองก็หมดไป
เฮ้ย เฮ้ยมาได้
ต้นหนต้นหนต้นหน
กูต้องเป็นดิ เฮ้ยกูอยู่มาเมื่อแล้วนะ
สูรู้ว่าเมื่อกี้ให้กัปตันต้องกินเหรอมันสามวันหลังจากกัปตันหายไปในเวลากลางคืน
เหี้ย
ใจวะ